สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาแนะนำในการเข้าใช้งานระบบนะคะ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องมีเบราว์เซอร์นะคะสำหรับเปิดระบบนะคะ ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัว Firefox นะคะ หรือว่าใครถนัดเป็น Chrome ก็ได้ค่ะ จากนั้น Copy URL นะคะ มาวางตรงในส่วนของการวาง URL เสร็จแล้วจะเข้าสู่ของหน้าจอให้เราล็อกอินนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ให้เราใส่อีเมลหรือว่า User ลงไปนะคะ จากนั้นในส่วนของ Password ก็ให้เรากรอกตัว Password ค่ะ เสร็จแล้วกดที่คำว่า Login นะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ระบบเนี่ยจะแสดงเมนูต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับสิทธิ์การใช้งานนะคะ ว่าเราอยู่ในแผนกไหนบ้างนะคะ โดยปกติเนี่ย โดยโปรแกรมนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นแผนกต่างๆนะคะ Sale Point of Sale Purchase คลังสินค้านะคะ Inventory หรือว่า accounting นะคะ ตรงนี้ก็จะแบ่งแยกกัน ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำรายการขายกันค่ะ ในการทำรายการขายนะคะ ให้เข้ามาที่เมนูเซลล์ในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยตัวเมนูย่อยๆเข้ามานะคะ จะมีเรื่องของ Customer ระบบก็จะเก็บข้อมูลในส่วนของ Customer ไว้นะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาแล้วกด Create ข้อมูล Customer ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าเป็นในส่วนของบริษัทเราสามารถที่จะระบุเข้าไปได้ค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นส่วนของตัว quotation นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดในส่วนของใบเสนอราคานะคะ ให้เราไปดูที่ส่วนของ Product นิดนึงค่ะ คลิกที่ตัว Product นะคะ ตรงนี้ระบบก็จะแสดงให้เห็นนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ที่จะใช้ในการขายนะคะ เราสามารถดูได้แบบทั้งเป็นการ bar view หรือเป็น list view แบบนี้นะคะ ซึ่งในหน้าจอแบบนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นถึงตัว product type นะคะ ว่าเราเก็บสต็อกหรือว่าเป็นตัว consume เป็นสินค้าสิ้นเปลือง หรือว่าจะเป็น service นะคะ เป็นบริการที่ไม่มีการจัดการเรื่องคลังนะคะ หรือว่าจะดูในส่วนของ quantity on hand นะคะ หรือว่าจำนวนสินค้าคงคลังก็สามารถดูได้ค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูในส่วนของการเปิดรายการขายดูนะคะ ให้เราเข้ามาที่ quotation นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเสนอราคา กรณีที่ลูกค้าต้องการใบเสนอราคานะคะ ให้กดที่คลิกที่ create ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกตัว customer ค่ะ คลิกนะคะ แล้วก็กดเลือกได้เลย หรือจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ระบบก็จะดึงข้อความที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตัวชื่อของลูกค้าขึ้นมาให้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นพวกรายละเอียด detail นะคะ ว่าเราจะเปิดใบเสนอราคานี้เป็นลงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ตัวราคาของ price list เนี่ยเป็นราคาโปรโมชั่นหรือว่าราคาทั่วไปนะคะ เราสามารถเลือกจากตรงนี้ได้ จากนั้นนะคะเราจะ add ตัว product นะคะ โดยการคลิก add an item นะคะ เมื่อเราคลิกที่ตัว product นะคะ ระบบก็จะไกด์ขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์แบบนี้ขึ้นมาได้ค่ะ ระบบก็จะไกด์ตัว Product ที่ใกล้เคียงนะคะ Description นะคะเป็นตัวที่ ลง detail ของสินค้านะคะ ว่าสินค้านี้มีขนาดเท่าไหร่ มีสี มีไซส์อะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ set default ในส่วนของการตั้ง Product ได้นะคะ ว่าเวลาขายแล้วเวลาปริ้นบิลออกมาเนี่ย จะให้ตัว description ของ Product เนี่ยชื่อว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นเรื่องของถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น Service ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราตรงนี้เราก็จะลงรายละเอียด detail ได้นะคะ ว่าเป็น Service หรือว่าเป็น ค่าบริการอะไรนะคะ สินค้าแรกที่เราเลือกเข้ามานะคะ ตอนนี้มีคลังอยู่ 20 ชิ้นนะคะ แล้วเราจะต้องการทำการขายเนี่ย 5 ชิ้นนะคะ เราก็เลือกเป็นจำนวน 5 ชิ้นนะคะ ราคาต่อหน่วยตรงนี้จะเป็นการ default มาจากตัวการตั้งค่าสินค้านะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วนะคะ คลิกที่ข้างนอก 1 ที ระบบก็จะ คำนวณยอดให้นะคะ อัตโนมัตินะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นส่วนของการ tax อันนี้จะคิด tax หรือไม่คิด tax อันนี้ระบบสามารถ default ได้ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเราสามารถที่จะเลือกในแท็บนี้ได้นะคะ จากนั้นนะคะเลือกกดอัปเดต1ครั้งนะคะ เพื่อให้ ระบบคำนวณยอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นยอดตรงนี้แล้ว ในส่วนของ discount หรือส่วนลดนะคะ จะทำได้ทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น fixed discount นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถได้ลดได้ทั้งแบบเป็นส่วนลดท้ายบิล หรือว่าเป็นส่วนลดรายบรรทัดได้ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เรากด save ค่ะ เมื่อเรากด save เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะมีการเก็บ log ไว้ให้นะคะว่าใครเป็นคนที่เปิดใบเสนอราคานี้แล้วยอดตอนแรกเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดมีการมาเปลี่ยนแปลงหรือ edit นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเก็บ log เพิ่มเติมนะคะว่า ล่าสุดเนี่ยมีการแก้ไขราคาหรือว่าใครเป็นคนทำรายการถัดไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถที่จะ log โน้ตเพิ่มเติมได้นะคะ เมื่อเราเซฟใบเสนอราคาแล้วนะคะ สิ่งถัดมาที่เราต้องทำก็คืออาจจะตั้งทำเป็นการส่งอีเมลไปหาลูกค้านะคะ หรือว่าจะต้องการปริ้นเป็นเอกสารนะคะ เพื่อออกใบ เสนอราคา แล้วก็ส่งเป็นตัวจริงให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกปริ้นได้นะคะ เมื่อลูกค้านะคะ confirm order แล้วเราสามารถทำได้ 2 แบบค่ะ ก็คือ confirm เฉยๆนะคะ แล้วก็ค่อยไปเปิดบิลหรือ invoice ทีหลัง กับ confirm and payment นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ confirm แล้วก็ทำการรับชำระไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแค่ confirm sale ก่อนนะคะ เมื่อ confirm sale นะคะ ระบบจะอัตโนมัติเลยว่าจะต้องมีสินค้าที่ส่งด้วยนะคะ เพราะว่ามีสินค้าที่เป็นสต็อกนะคะ รวมอยู่ด้วยในการเปิดบิลครั้งนี้นะคะ ระบบก็จะขึ้นมาให้เลยค่ะว่าเป็นรูปรถนะคะ delivery 1 นะคะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูในการส่งของได้ค่ะจากหน้า SO ในการส่งของนะคะ ระบบนะคะก็จะขึ้นมาสถานะมาให้นะคะเป็น available นะคะ กรณีที่ของในสต็อกไม่พอนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนในหน้าเซลล์หนึ่งครั้ง แล้วก็ มาสถานะตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเป็นบอกว่ารอสินค้าก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้คนที่อยู่ในแผนกคลังหรือว่าเซลล์นะคะ สามารถติดตามตัวการส่งสินค้าไปหาลูกค้าได้ค่ะ ในกรณีของการส่งสินค้านะคะ เราสามารถที่จะแบ่งการส่งสินค้าเป็นรอบๆได้นะคะ โดยการที่เข้ามา edit ตรงนี้ค่ะ จากนั้นใส่จำนวนนะคะ รอบแรกเราอาจจะส่ง 3 ชิ้นนะคะ แล้วกด save จากนั้นกด validate ค่ะ ระบบจะถามว่าทำ back order ไหมนะคะคำว่า back order ในระบบนะนี้นะคะ ก็หมายความว่าจะให้ตั้งรายการที่เหลือเพื่อรอส่งอีกทีหนึ่งหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องการ create เป็น back order นะคะ เมื่อ create เป็น back order นะคะ รายการนี้จะส่งของไปแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งสถานะจะเป็น done ซึ่งจะเห็นตรงนี้นะคะ เป็น done เรียบร้อยแล้ว เราถอยกลับมาที่ Sale Order อีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่ามี Delivery เป็น 2 แล้วนะคะ เพราะว่า SO นี้จะต้องมีการส่ง 2 รอบนะคะ เมื่อเราเข้ามาสู่ตัว Delivery อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นรายการนะคะ มี 2 รายการและมีรายการหนึ่งที่ done เรียบร้อยแล้ว คือส่งของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีรายการหนึ่งรอส่งอยู่ ซึ่งตรงนี้นะคะจะบอกว่ามาจาก SO ตัวไหน แล้วก็มาจากการทำ back order รายการไหน ซึ่งมันจะอ้างอิงกันอยู่นะคะทำให้เราดูได้ว่าเอ๊ะรายการนี้เกิดมาจากรายการไหนนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาจะเห็นว่ามีจำนวนสินค้าอีก 2 ชิ้นที่ต้องส่งนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการลดยอดมาจากตัวที่เราส่งไปแล้วนั่นเอง จากนั้นกด validate ค่ะ กด apply ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงยอดนะคะ เรากด validate แล้วกดส่งไปได้เลย ระบบก็จะทำให้เป็นการส่งแบบเต็มจำนวนนะคะ กลับมาที่ SO 1 ครั้งจะเห็นว่าโอเค ตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวส่งของที่เป็นแผนกคลังมากนะคะ เวลาคลังเขาเข้ามาดูเนี่ย เขาจะเห็นเป็นแบบไหน เมื่อสักครู่นี้เราเป็นการดูจาก Sale Order มาคลังนะคะ แต่ถ้าเป็น warehouse เฉยๆ ที่ไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการขายนะคะ เข้ามาในส่วนของคลังเนี่ย inventory นะคะ จะดูได้ในส่วนของ receipt receipt เหมือนหมายถึงคลังรับนะคะ แล้วก็ delivery order หมายถึงการส่งของให้กับลูกค้า internal transfer หมายถึงการย้ายภายในนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดเรามีคลังหลายคลัง ซึ่งมันจะเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัว demo นี้นะคะ ที่เราเห็นเพิ่มเติมก็คือเรื่องของตัว warehouse นะคะ warehouse มี 2 บริษัทนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามี receipt ของ Chicago มีการ internal transfer ของ Chicago นะคะ แล้วก็ your company แยกกันเฉยๆ แล้วก็ส่วนของ POS order นะคะ ก็จะแยกอีกส่วนหนึ่ง ในการส่งของเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราสามารถเข้ามาดูรายการได้นะคะ โดยการคลิกไปที่ตัว more แล้วก็กด all นะคะ จะเห็นรายการทั้งหมดเลยนะคะว่ามีรายการเคลื่อนย้ายส่งไปหาลูกค้าเนี่ย จำนวนเท่าไหร่แล้วบ้างนะคะ ซึ่งมันจะมีการอ้างอิงในส่วนของ Source Document อยู่ตรงนี้นะคะทำให้เราสามารถติดตามหรือพูดคุยประสานงานกับแผนกอื่นๆได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราส่งไปก็คือ SO นี้นะคะ แต่ถ้าเรามาดูแบบ 2 to do 2 to do ก็หมายถึงว่ารายการที่มีการตั้งไว้ แล้วก็สถานะเป็นการรอค่ะ ระบบก็จะดึงขึ้นมาเป็น shortcut ให้เราคลิกเข้ามาได้เลย แต่ถ้าเราเอาสถานะออกปุ๊บ ก็จะเห็นทั้งหมดเหมือนกันอยู่ดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราส่งของไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คของกันก่อนดีกว่าว่า ตอนนี้ของเหลือเท่าไหร่นะคะ เราขับมาที่ในส่วนของ เมนู Product นะคะ ซึ่งในส่วนของแผนกของ Inventory ก็จะมีเมนู Product ให้เราเข้าใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ search เราสามารถ search หาในส่วนของสินค้าเราได้นะคะ เมื่อกี้เราส่งตัว เมื่อเราคลิกเข้ามาในส่วนของ Product นะคะ เราจะเห็น detail ของ Product ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเรื่องของสินค้าที่ขาย แล้วก็เป็นสินค้าที่เราซื้อด้วย หรือว่าเป็น type ของสินค้า เป็นราคาที่ขายนะคะ โน้ตต่างๆนะคะ เราสามารถตั้งตรงนี้ได้ ตรงนี้ค่ะจะมี on hand อยู่ แล้วก็ forecast ตรงนี้จะเป็นบอกว่าสินค้าเราปัจจุบันเหลือเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนแรกมี 20 แล้วก็มีการส่งสินค้าออกไปหาลูกค้าก็จะเป็นเหลือ 15 นะคะ เพราะเราส่งไป 5 ชิ้นนะคะ ในการ move นะคะ เราสามารถคลิกจากตรงนี้ได้อีกนะคะ ว่ามีรายการ product ชิ้นนี้นะคะ move ไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นการเก็บล็อกประวัติทั้งหมดให้เรานะคะตอนแรกมี 20 เกิดจากตัวการปรับสินค้าในคลังนะคะ แล้วก็ลบไปครั้งแรกเนี่ย 2 แล้วก็ลบไป 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นการเคลื่อนไหวของตัวคลังสินค้านั่นเองค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการส่งสินค้าเราสามารถที่จะปริ้นเป็น transport label นะคะ ใบประหน้าลังเพื่อแปะไปยังกับกล่องสินค้าที่เราจะต้องส่งให้กับลูกค้าหรือว่าให้ทางไปรษณีย์นะคะ ตรงนี้เราสามารถปริ้นออกมาจะเป็น PDF นะคะ แล้วก็ปริ้นออกเครื่องปริ้นอีกทีหนึ่ง ส่วนถัดมาก็จะมีเรื่องของ tracking นะคะ tracking no เวลาที่เราได้ในส่วนของเลข tracking จากไปรษณีย์หรือว่าจากการขนส่งสินค้านะคะ เราสามารถที่จะอัปเดตตรงนี้ได้ พอเราอัปเดตนะคะ สมมติเราอัปเดตอย่างนี้นะคะ เรากด save นี้แผนกคลังนะคะ เป็นคนอัปเดต เวลาที่เซลล์ค่ะ ขายสินค้า confirm ไปแล้วนะคะ จะอยู่ใน sales order เวลาที่เซลล์รับโทรศัพท์ลูกค้านะคะ เซลล์สามารถที่จะติดตามการส่งของได้นะคะ โดยการคลิกเข้ามานะคะ จากนั้นนะคะ จะเห็นว่ามันจะมี tracking no ที่เราได้จากแผนกคลังเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาทำให้ตรงนี้เราสามารถที่จะพูดคุยหรือประสานงานกับทั้งคลังแล้วก็ผ่านลูกค้าได้นะคะทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นวิดีโอสอนคร่าวๆนะคะสำหรับการใช้งานตัวระบบนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ